อาจารย์เอตัวเองกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับใน Teardown และในสำหรับคลิปนี้นะครับเราก็มากันอีกครั้งกับคลิปการแก้ปัญหาให้กับทุกคนที่มีปัญหากับเราตัวเอ่อตัวอะไรก็ตามแต่ในเกมนี้นะครับอย่างเช่นก่อนหน้านี้เราก็เคยทำคลิป สี่สิบ วิธีกำจัด T-Rex แล้วก็ ห้าสิบ วิธีการกำจัดคิงคองกันไปแล้วนะครับผมและในวันนี้เราก็จะมาอยู่กันกับ ห้าสิบ วิธีการกำจัด tripod ให้ออกไปจากชีวิตของคุณนะถ้ามันกวนใจคุณมากนักและคุณไม่รู้จะกำจัดมันยังไงแล้วก็คลิปนี้จะสอนคุณเองนะครับผมและเราก็มาอยู่กันกับวิธีแรกกันเลยนั่นก็คือการใช้คอนเทนเนอร์นั้นถล่มมันนั่นเองตู้คอนเทนเนอร์นั้นเป็นตู้ที่มีความหนักนะครับเราจะใช้ตู้นี้ในการทุ่มใส่หัวมัน นี่อ้าวเฮ้ยเฮ้ยทำไมตู้คอนเทนเนอร์มันสู้ไม่ได้ ไม่เป็นไรต่อให้ตู้คอนเทนเนอร์นั้นมันอาจจะแข็งแรงไม่พอแต่เรามี option พิเศษตู้คอนเทนเนอร์ที่บรรทุกระเบิดมาด้วย นี่ไงเรียบร้อยตัวเต็มๆเฮ้ยมันไม่เป็นอะไรเลยอย่างนั้นเหรอ นี่ไง โดนเข้าไปเต็ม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  เฮ้ยมันยังอยู่ เอาไปอีกรอบเอาไปอีกรอบ นี่เรียบร้อยโอ้โห ในสุดก็กำจัดได้แล้วนะครับด้วยตู้คอนเทนเนอร์วิธีต่อมาวิธีที่สองนะครับก็คือการให้โทมัส the Train เนี่ยไปจัดการมันนะครับเราเชื่อใจในตัวโทมัสแล้วก็ปล่อยให้โทมัสไปจัดการกับเจ้า tripod ตัวนั้นเลยไปเลยโทมัสคุงวู้ อ้าวโทมัสโทมัสคุง ไปไปไม่ได้นะโทมัสเอ้ยโทมัสทำอะไรไม่ได้เลยไม่เป็นไรเรามีวิธีครับ โอเคเราจะเรียกโทมัสออกมาก่อนหลังจากนั้นเราทำการ <laughs> เราทำการติดระเบิดไปที่โทมัสนะครับเพื่อให้โทมัสนั้นมีพลังที่แข็งแกร่งขึ้นแป๊บนึงนะโทมัสฉันจะเสริมพลังให้กับนายเองโทมัสเตรียมตัว เราจะยิงโทมัสขึ้นไปแล้วในอีกสามไปเลยโทมัส ระเบิด ทำไมไม่เป็นอะไรเลยวะเลยมีโทมัสติดเลเซอร์ โทมัสติดเลเซอร์นี่โทมัสติดเลเซอร์นะครับ โทมัสจีมัน นี่ไง <laughs> โทมัสเออ เออนี่โอ้โหแม่งกว่าจะกว่าจะโค่นวิธีนี้โคตรยากโทมัสดันมันลงไปโทมัสกว่าแม่งจะตายแม่งเอ้ยโทมัสแม่ง โทมัสแม่งอ่อนแอเกินไปวิธีนี้ไม่แนะนำนะครับผมแม่งกว่ากว่ากว่าแม่งจะสู้ได้เนี่ยแม่งเอ้ยแล้ววิธีต่อมานะครับวิธีที่สามก็คือเราจะขับรถชนเจ้า tripod นั่นเองนะครับผมแต่ขับรถชนธรรมดาไม่ได้เราต้องขับไปชนที่บนหน้ามันเลยนะครับโดยการใช้ที่โดดตรงนี้นะครับในการกระโดดใส่หน้ามันนั่นเองไปฮะรถบัสคันนี้ <laughs> สุดยิ่งกว่าใคร โอ้โห boost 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 อ่า เออ <laughs> โอ้โห <laughs> ยุบไปกับพื้นช่วยด้วยไปครับพร้อม โอ้โหครั้งนี้แหละ บอกเลยว่า วู้ฮู้ นี่ไง แม่งไม่เป็นอะไรเลยวะมันจะต้องมีรถสักคันที่โค่นแกได้มันจะต้องมีอ๋อแม่งเอ้ยถึกเกินโอ้โหรถธรรมดาของมนุษย์ที่มนุษย์สร้างขึ้นทำอะไรมันไม่ได้เลยอย่างนั้นเหรอนี่เลยงั้นต้องเจอรถท่าไม้ตายของเรานะครับรถคาร์บอม เอ้ยรถคันนี้แหละจะฆ่าแกเจ้า tripod จำเอาไว้จุดประกาย ตูมเรียบร้อย โอ้โหมันยังไม่ตายอีกเหรอ tripod ตัวนี้มันอยู่นานเกินไปแล้ว นี่โยนรถใส่มันเลย ไปเลยเรียบร้อยโอ้โหกว่าจะตายตายแล้วใช่ไหม เฮ้ย เอ๊ะตายแล้วเห็นปะเห็นไหมครับการใช้รถขับชน tripod ก็เป็นวิธีการฆ่า tripod แบบง่ายๆมาต่อมาวิธีที่สี่นะครับวิธีนี้น่าจะเป็นวิธีที่ง่ายขึ้นกว่าเดิมจริงๆแล้วแหละก็คือการใช้โนเกียสามสามหนึ่งศูนย์นะครับเป็นโทรศัพท์ที่เออมีความแข็งแกร่งที่สุดในโลกใบนี้นะครับสำหรับโนเกียสามสามหนึ่งศูนย์เอาโนเกียไปกินนี่แล้วโนเกียก็จะระเบิดใส่มันตุ้ม เรียบร้อย พอมันเป็นรูนะครับแล้วก็ยัดโนเกียเข้าไปในสมองของมันนี่ทีนี้ในสมองมันก็เต็มไปด้วยโนเกีย นี่แล้วโนเกียก็จะระเบิดใส่มันนะครับจนกว่ามันจะตายจำไว้ไอ้เจ้า tripod นี่ปาโนเกียใส่หน้ามันนี่โนเกียอยู่หน้ามาแล้วระเบิด ครั้งนี้แหละ ยังไม่สำเร็จอีกเหรอนี่อีกเม็ดหนึ่งเม็ดนี้แหละเม็ดนี้แหละโนเกีย มันยังไม่ตายอีก นี่เรียบร้อยครับใช้โนเกียฆ่ามันได้แล้วแล้วกูร่วง map อีกแล้วเนี่ยโอเควิธีต่อไปวิธีที่ห้านะครับคือการใช้โดรนนะครับในการโจมตีมันนั่นเอง ยิงมาเลย นี่เรียบร้อยโอ้โหพลังของโดรนช่างแข็งแกร่งนี่โอ้โหวิธีนี้ช่างง่ายดายของแท้เลยอันนี้ เรียบร้อยเท่านี้มันก็เดี้ยงแล้วครับไปด้วยวู้ วิธีที่หกนะครับปืนพลาสมาปืนนี้คือปืนพลาสมาที่มีความแข็งแกร่งนะครับเพียงแค่เราฉีดปืนเดียวมันก็ตายแล้วนะครับ นี่เรียบร้อย วิธีที่เจ็ดนะครับเราจะใช้น้ำกรดในการกัดกร่อนเจ้า tripod ตัวนี้นะครับถึงแม้มันจะเป็นสิ่งมีชีวิตที่แข็งแกร่งแต่น้ำกรดของเรานั้นสามารถกัดกร่อนได้ทุกอย่างนะครับแม้กระทั่งเจ้าตัวนี้เราก็จะกัดกร่อนมันแล้วก็ฉีดฉีดมันเข้าไปจนกว่ามันจะไม่รอดนะครับผม เออโคตรแหลกเลยวิธีนี้ เรียบร้อย แล้วพอมันโดนกัดกร่อนจนถึงหน้าบ้านของมันมันก็จะตายนะครับผมเรียบร้อย <laughs> วิธีนี้โคตรแหลกเลยไม่อยากใช้เท่าไหร่นะครับผมเพราะเครื่องคุณอาจจะระเบิดได้นะครับวิธีที่แปดนะครับก็คือการใช้ปืนเลเซอร์นั่นเองนี่เป็นวิธีวิทยาการคล้ายๆกับปืนพลาสมานะครับแต่ว่าน่าจะใช้ง่ายกว่านะครับเราแค่ยิงเราก็ยิงตัดขามันได้ง่ายๆเลยนะครับให้มันล้มหน้าขมำลงมาอ๋ออ๋อแหลกแหลกโคตรแหลกมากอ๋อ ทำไมมันแหลกจังอะไอ้บ้าเอ้ยแค่เอาปืนเลเซอร์ฉีดหน้านี่มันโคตรแหลกเลยเนี่ย โอเคไปวิธีต่อไปวิธีนี้ก็ถือถือว่าทำได้สำเร็จต่อไปวิธีที่เก้านะครับคือการทุบเราใช้ค้อนทอนี้ในการทุบหน้ามันให้แหลกเลยยังไงล่ะครับผมสวัสดี เจ้า tripod ขอทุบหนึ่งทีแล้วกันนะ ขอแค่ทีเดียวแบบเบาๆ เราก็ทำการ ทุบเขาให้เรียบร้อยเฮ้ยมันยังไม่ล้มไปไปได้ไงกัน ทุบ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 ยังยังอยู่เหรอฮะยังยังอยู่เหรอฮะทำไมยังอยู่ทำไมยังทำไมยังทำไมยังอยู่ฮะเจ้า tripod ฮะทำไมทำไมยังไม่ตายทีฮึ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 และวิธีที่สิบนะครับเรายังอยู่กับอุปกรณ์เดิมนะครับแต่มันมีสามารถฟังก์ชันอีกอย่างหนึ่งคือการ ฟ้าผ่านะครับเราจะเสกฟ้าผ่าใส่เจ้า tripod ตัวนี้ให้มันเดี้ยงภายในดอกเดียว เปี้ยง เรียบร้อย กองกันเป็นก้อนไปเลยจากตัวเก่าและตัวใหม่ โอ้โหสบายมากนะครับวิธีนี้ง่ายเหลือเกินทำไมไม่เอาวิธีนี้มาแรกๆเลยวะเนี่ยมาวิธีที่สิบเอ็ดนะครับคือการปล่อยพลังมาเลยปล่อยพลังนะครับแล้วก็จะทำการชาร์จ แล้วก็บูม headshot เฮ้ยมันยังอยู่เหรอบูม ยังไม่หนำใจเหรอบูมยังอร่อยไม่พอเหรอบูมยังอ่ะพอพอพอวิธีที่สิบสองนะครับใช้เวทมนต์นะครับโดยการเราต้องมีตำราเวทมนต์นะครับแล้วเราทำการฉีดใส่มันเลย โอ้โหทำไมวิธีนี้มันแหลกอ๋อแหลก แหลกเหมือนกับใช้เลเซอร์เลยอันนี้อ๋อโคตรแหลกเลยแม่ง แหลกเหลือเกินแต่เราก็สามารถกำจัดมันได้เรียบร้อยแล้วไปวิธีต่อไปด้วยความรวดเร็วและวิธีที่สามคือการต่อยมันด้วยหมัดวันพันแมนนั่นเองเราจะต่อยหมัดเดียวให้มันบินไปถึงสวรรค์เลยนะลาก่อนเจ้า tripod ไอ้เบือกนี่เอ้ย มันไม่เป็นอะไรอย่างนั้นหรอ เราเล็งดีๆ ต่อยนี่ไงมันหน้าหงายแต่มันยังอยู่ได้ยังไงวะเนี่ยนี่มันหมัดเก๊ ไม่เป็นไรครับเรา ต่อยเรียบร้อยลาก่อนขอให้โชคดีนะเพื่อนมาจากทางไหนก็ไปทางนั้นเหลือขาไว้ด้วยวิธีที่สิบสี่ย่างสดวิธีนี้ช่างง่ายดายแล้วแค่ผ่านหน้ามันแล้วเราก็ย่างมัน ด้วยเปลวไฟอันร้อนแรง นี่ย่างแล้วเตรียมเอาไปขายเลยนะครับ มีใครจะซื้อไหมฮะปลาหมึกไม้นี้ราคาไม้ละห้าบาทเท่านั้น เรียบร้อยอาจจะไหม้นิดนึงนะครับอาจจะเกรียมๆไปหน่อยนะครับดำปิดเลยแล้ววิธีที่สิบห้านะครับก็คือการใช้ปืนคู่นั่นเองปืนกระบอกเดียวมันอาจจะไม่หนำใจก็สองเลยเป็นไรไป นี่โดนเต็มๆถล่มเละอย่างง่ายดายและวิธีที่สิบหกนะครับก็คือการใช้ธรรมชาติในการโค่นล้มมันนั่นเองนั่นคืออุกกาบาตนั่นเองนะครับผมเราจะเสกอุกกาบาตให้มาทับใส่มานั่นเองมาเลยอุกกาบาต ขออุกกาบาตหนึ่งที่ครับใครก็ได้ส่งลูกชิ้นเนื้อจากอวกาศลงมาบนหัวตัวนี้ที มาแล้วตูมโอ้ยโดนเฉียวๆนิดนึงยังไม่เป็นไรมาเลยอุกกาบาต มาแล้ว วู้ตูมเต็มหน้าโอ้โหนี่คือเต็มเต็ม เรียบร้อยวิธีที่สิบเจ็ดนะครับบอลสายฟ้าบอลสายฟ้านี้เป็นพลังที่มีความแข็งแกร่งมากนะครับอะไรก็ตามที่โดนบอลสายฟ้านี้จะสลายหายไปนะครับรวมทั้งไอ้เจ้าหมอนี่ด้วยนี่ นี่กินมันนี่บอลสายฟ้านะครับกัดกินเข้าไปในตัวของ tripod และเรียบร้อยหายไปครึ่งตัว เป็นบอลสายฟ้าที่แข็งแกร่งมาก เอาไปอีก นี่เรียบร้อยโดนเต็มๆโอ้โหหายบอกเลยว่าหาย บอลสายฟ้านี้โคตรแข็งแกร่ง โอ้โหคืออะไรก็ตามที่เข้าใกล้บอลสายฟ้านี้จะหายไปหมดเลยนะครับยกเว้นตัวผมเองเพราะตัวผมเองแม่งแข็งแกร่งเกินไป อะไรวะเนี่ยวิธีต่อไปวิธีที่สิบแปดนะครับก็เป็นการปล่อยพลังเหมือนกันนะครับแต่เป็นการปล่อยพลังแบบว่าเม็ดสาคูนะครับการปล่อยพลังแบบปืนกลโอเคนี่ไงเอาไปเลย นี่โอ้โหบอกเลยอันนี้โคตรเดือดเดือดกว่าตะกี้เยอะ ไป ตายซะเละบอกเลยว่าเละโอ้โหผมบอกเลยตรงนี้กลายเป็นสุสาน tripod ไปแล้วมีแต่ศพ tripod เต็มไปหมดเลยตรงนี้วิธีต่อมานะครับก็เป็นการฟันมันทิ้งด้วยวิธีด้วยด้วยวิชาดาบของเรานั่นเองหั่นแบบครึ่งท่อนอย่างนี้เลยแล้วกันนะเพื่อน ลาก่อน tripod โอ้ยแหลก แหลกโคตร เรียบร้อยโอ้โหชิ้นส่วนแตกกระจายหั่นหั่นออกมาเป็นสองท่อน เรียบร้อยวิธีต่อไปนะครับวิธีที่ยี่สิบนะครับเราก็แค่กำปั้นนะครับแล้วก็กำกำความหมั่นไส้เอาไว้นะครับแล้วก็ซัดหน้ามันเข้าไปเลยนะครับผม นี่ไงเรียบร้อยโอ้ยยังอยู่ยังอยู่ได้ไงวะเนี่ยมันยังไม่ตายหรอกงั้นเราก็ นี่ไงต่อยเข้าไป ยังอยู่มันยังอยู่ต่อยเข้าไป เรียบร้อยต่อยจนกว่ามันจะเดี้ยงนะครับผม ตอนนี้มันก็เรียบร้อยแล้วสำหรับ tripod ตัวนี้วิธีการต่อมานะครับเราก็ใช้วิธีการทางทางทหารกันสักหน่อยนะครับ นั่นก็คือการใช้รถถังนั่นเองรถถังนะครับมีปืนที่แสนแข็งแรงนะครับเรายิงเราจะยิงใส่มัน ไม่โดนนะครับเออ มัน <laughs> ขามันเล็กอ่ะ ยิง ยิงให้มันล้ม ยิงให้มันล้มลงมา เออมันล้มแล้วโป้ง ปุ้ง ปังเปียว นี่เรียบร้อยเท่านี้ก็เดี้ยงแล้วนะครับสำหรับ tripod ด้วยรถถังโอเคเราเคลียร์ด่านกันดีกว่าอันนี้แม่งรกเกินไปแล้วโอเคต่อไปวิธีที่ยี่สิบสองนะครับก็คือการใช้ปืนลาวาผมว่าอันนี้แม่งแหลกอีกแน่เลยหรือเปล่าวะเนี่ย นี่เราทำการแค่ถือปืนมาแล้วเราก็ยิง ยิงมันเข้าไปตัดแขนมันไม่ให้มันยิงได้นี่หรือตัดขามันก็ได้ ตัดขามันทิ้งหรือยิงหน้าให้หน้ามันแหกไปเลยก็ได้ ตายหรือยังฮะ โคตรแหลกเลย นี่เรียบร้อยง่ายๆไปวิธีต่อไปเลยเรารีบอยู่แล้วและต่อมาวิธีที่ยี่สิบสามนะครับแล้วก็คือขอให้เพื่อนนักกินของเราเนี่ยมาช่วยในการกำจัดมันนั่นเอง จัดการมันได้ไหมเพื่อนนี่แหละนี่คือเพื่อนของผมนะครับมันเป็นรถนักกินนะครับรถคันนี้จะทำการกินเจ้าหมอนี่เองยังไงเล่าไปเลย งำโอ้ยเนื้อมันแข็งเนื้อมันแข็งเกินไปกินมันงำอืมอร่อยอร่อยจะมัดเลยแต่มันกินไม่เข้าเลยตัวเนี้ยงำงำโอ้ยแม่งเอ้ยดูทรงแล้วแม่งไม่ตายแน่เลยว่ะติดระเบิดใส่แม่งเลยแล้วกัน นี่เรียบร้อยโอ้ขอบคุณมากนะเพื่อนนายนายช่วยเราได้เยอะเลยช่วยช่วยได้เยอะจริงๆไม่ได้โม้วิธีต่อไปนะครับวิธีที่ยี่สิบสี่ก็คือการเราจะทำการให้มันมีมูลค่ามากขึ้นนะครับเราจะเคลือบทองใส่มันนั่นเอง นี่เรียบร้อย ตอนนี้มันก็จะกลายเป็นทองแล้วมันก็จะขยับไปไหนไม่ได้ทั้งสิ้นลาก่อนเจ้า tripod นี่เรียบร้อยแล้วโอเคต่อไปวิธีที่ยี่สิบห้านะครับยี่สิบห้าหรือยี่สิบหกวะไม่รู้ยี่สิบห้ามั้ง วิธีนี้จะค่อนข้าง advance นิดนึงนะครับ ก็คือคุณเห็นอาวุธของ tripod นี่ไหมเราจะทำการใช้อาวุธของมันเองนะครับในการกำจัดตัวของมันเองนะครับโดยการเราจะตัดอาวุธมันออกมาก่อน นะครับนี่ตัดแขนมันออกมาแต่หลังจากนั้นเราก็จะยืม ยืมแขนมัน นี่ไอ้ก้อนนี้แหละครับคือก้อนปล่อยพลังใช่ไหมไอ้ก้อนนี้คือก้อนปล่อยพลังใช่ไหมนี่ปล่อยพลังเรียบร้อยเมื่อกี้ปล่อยพลังโดนขามาแล้ว นี่เดี๋ยวก้อนนี้จะปล่อยพลังอีกรอบนึงนะครับเราจะให้ปล่อยพลังใส่ตัวมันเอง รอมันปล่อยพลัง ปล่อยออกมา ปล่อยออกมาสิมันเดี้ยงไปแล้วเหรอนะครับวิธีต่อมานะครับวิธีที่ยี่สิบหกนะครับคือการเราจะแปลงร่างเป็นงูไปฉกมัน <laughs> ตอนนี้เรากลายเป็นงูแล้ว นี่แหละเอางูไปฉกมันงำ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 กินกินมันกัดมันเฮ้ย ทำไม <laughs> โอ้ยติดงูติดทำไมมันชอบตกโลกวะเนี่ยโอเคการที่เราแปลงเป็นงูธรรมดามันอาจจะไม่ work นะครับเราจะติดระเบิดเราจะติดระเบิดใส่งูเราด้วยโอ้ยนี่แหละมา เราก็เข้าไปใกล้ๆมันเราก็ จุดระเบิด <laughs> เอ้าแต่มันก็ตายเหมือนกันนี่หว่าแต่ยังไม่ตายเราก็ แปลงร่างเป็นงูไป ฉันกลายเป็นงูแล้วแถมงูติด ซี โฟร์ ด้วย เอาไปกี่เหือวิธีต่อไปนะครับวิธีที่ยี่สิบเจ็ดเป็นวิธีที่ง่ายๆแต่แต่ได้ผลเร็วนะครับนั่นคือการใช้ซองพ่อตานะครับเป็นซองของพ่อตาที่เอาไว้ยิงลูกเขยนะครับที่แบบไม่ชอบใจนะครับเออพ่อตาก็จะยิงเข้าไปที่หน้าลูกเขยอย่างนี้นะครับปุ้ง เรียบร้อย <laughs> แล้วก็เดี้ยงไปเลยเฮ้ยยังยังอยู่อีกเหรอยังอยู่อีกเหรออะไรยังไม่ตาย ยิงเข้าให้ ยิง ยังอยู่เออเรียบร้อยนะครับโดนซองพ่อตาเขาให้แล้วไอ้หลานน้อยต่อไปนะครับวิธีที่ยี่สิบแปดเป็นวิธีที่ง่ายๆแต่ได้ผลเร็วเช่นกันนะครับนั่นคือการใช้ sniper นะครับส่องกันแล้วก็ยิงเข้าไปที่กระบาลมัน นี่ไงไปอีกนัดหนึ่งเรียบร้อย ร่วงเดี้ยงอย่างง่ายดายโอ้โหวิธีง่ายๆแบบนี้ทำไมไม่เอาไปใช้ตั้งแต่แรกวะเราอะ <laughs> ทำไมเราใช้วิธียากๆไปตั้งนานฮะไอ้บ้าเอ้ยโอเคต่อไปวิธีที่ยี่สิบเก้าเรายังอยู่กับวิธีง่ายๆอีกเช่นเคยก็คือการเราแค่เล็ง missile เราก็ยิงเข้าไป นี่ โอ้ วิธีง่ายๆแบบนี้ทำไมเราเพิ่งมาใช้วะเนี่ย ถามจริงวิธีที่สามสิบ lightsaber นี่ไงเราแค่ ไปฝึกนะครับไปฝึกวิชากับอาจารย์โยดา เราก็จะมีพลังของ lightsaber เราก็ฟันมัน นี่เรียบร้อย ฟันให้เดี้ยงไปเลย เดี้ยงหรือยัง ยังอยู่อีกเหรอฮะยังยังยังอยู่อีกเหรอ นี่เรียบร้อย <laughs> เดี้ยงกิ้งตกลงไปเลยลาก่อนโอเคต่อไปวิธีที่สามสิบเอ็ดนะครับเราจะเราจะสั่งให้เอเลี่ยนมาลักพาตัวมันไปนั่นเองเอเลี่ยนมาลักพาตัวมันไป ดูดมัน นี่ดูดไปเลย ตอนนี้ครับ tripod กำลังโดนดูดเข้าไปสู่ยานอวกาศลำเล็กๆดูดิโดนดูดตัวเป็นรู เรียบร้อยโอ้โหขอบคุณมากคุณเอเลี่ยนช่วยได้เยอะจริงๆครับต่อไปวิธีที่สามสิบสองนะครับผมเรียกผมเรียกวิธีนี้ว่าวิธีปิ้วๆนะครับเพราะอะไรนะหรอ มาสะดุดบ้านล้มเอ้าโอ้ย <laughs> โอเควิธีนี้นะครับที่ผมเรียกปิ้วๆเพราะว่าเพราะว่าสิ่งนี้ครับ เรียบร้อยแล้ววิธีต่อไปนะครับวิธีที่สามสิบสามนะครับผมเรียกวิธีนี้ว่า วิธีคาบูมทำไมเนี่ยเหรอครับ นี่แหละฮะเหตุผลวิธีที่สามสิบสี่นะครับก็คือการกระชากนั่นเองเราทำการกระชากด้วยความรุนแรงนะครับทำให้มันเกิดอาการตกใจแล้วก็ช็อกตายไปนะครับหรือตกเหวไปเลยนะครับ นี่นะฮะเราเราแค่ทำการติดสลิงเอาไว้แล้วเราก็กระกระชาก โอ้ยโอ้ย นี่ทีนี้มันก็ล่วงเหวแล้วยังอย่าเพิ่งกลับมานี่ก่อน กลับมานี่ก่อนยังไม่หนำใจเลยเพื่อนกลับมานี่ก่อนแล้ววิธีการต่อไปวิธีการที่สามสิบห้านะครับนั่นคือการใช้ยิปซีอเวนเจอร์ตัวนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวล่วง อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง tripod รอแป๊บนี่ครับเราใช้หุ่นยนต์ตัวนี้ในการกำลาบ กำลาบเจ้า tripod ตัวนั้นหันหลังไป ยิง missile นี่โดน missile เขาให้ นี่เจ้า tripod โดน เรียบร้อย ทีนี้มันก็ล่วงเดี้ยงไปแล้วนะครับเออขอบคุณมากยิปซีง่ายจริงๆวิธีนี้และต่อไปวิธีที่สามสิบหกนะครับมันจะดีมันจะมีอะไรดีไปกว่าการใช้ tripod นะครับในการกำจัด tripod ด้วยตัวมันเอง นี่ครับเราจะทำการเข้าไปขับ tripod ตัวนี้ ขับได้ขับได้ปะวะนี่เราทำการขับ tripod ตัวนี้นะครับไปกำจัด tripod ตัวที่อยู่ข้างหลังเรา อันดับแรกเราต้องหันหน้าให้ได้ก่อนมันหันยากมากเลยหันหน้ามาแล้วเจ้า tripod แกน่ะโดนฆ่าเล่นแน่ฉีดลำแสง นี่ฉีดลำแสงใส่มัน นี่มันโดนลำแสงของเราแล้ว เรียบร้อยโอ้โหนี่ไงใช้ tripod ในการฆ่า tripod นี่แหละดีที่สุด อ่าเรียบร้อยโอเควิธีต่อไปนะครับเราจะทำการยืมพลังจากใครบางคนนะครับ คนคนนั้นคือนี่ครับสไปโนซอรัสนะครับเราจะยืมพลังจากสไปโนซอรัสในการช่วยกำจัด tripod นะขอบคุณมากนะสไปโนที่ให้ความร่วมมือนะครับผมนี่นะครับเราทำการจับจับสไปโนซอรัสเอาไว้ด้วยอุปกรณ์นี้นะครับและทำการเล็ง แล้วเราก็ยิงสไปโนซอรัสใส่มันเลยไปเลยสไปโนซอรัส <laughs> อ่าไม่สไปโนซอรัสล่วงไปแล้วไม่เป็นไรเราเรายังมีสไปโนเพิ่มสไปโนซอรัสอ้าวมันหายไปไหนแล้ว มันล่วงไปแล้วนี่เขาโอ้โหเมื่อกี้ถือว่าสไปโนซอรัสใช้งานได้ผลนึงเราเราลงไปดูมันก่อนมันยังอยู่หรือเปล่า มันยังอยู่สไปโนซอรัสลงตามไปฆ่ามันให้หน่อยไปเลย <laughs> ขอบคุณมากสไปโนซอรัสโอ้สุดยอดจริงๆเลยเพื่อนและวิธีต่อมานะครับวิธีที่สามสิบแปดเราอยู่หน้าอุปกรณ์ที่เรียกว่า ที เอ็น ที นะครับเป็นอุปกรณ์ที่ทุกคนผมว่าน่าจะรู้จักนะครับเราใช้ ที เอ็น ที พวกนี้นะครับในการกำจัด tripod นั่นเองมาครับ tripod มาแล้วเราจะทำการหยิบ ที เอ็น ที นี้ขึ้นมา แล้วไปเลยตูมยัง ยังไม่พอ เอาไปอีก เรียบร้อยล่วงโอ้โห ที เอ็น ที มีของดีแบบนี้ทำไมเพิ่งมาบอกมาครับแล้ววิธีต่อมาวิธีที่สามสิบเก้าเรามาอยู่กับอุปกรณ์นี้กันอีกครั้งเป็นอุปกรณ์ที่ผมไม่ค่อยอยากใช้เท่าไหร่เพราะมันค่อนข้างรุนแรงนะครับ นั่นก็คือ Black Black Hole มันกำลังโดนดูดเข้าไป เราต้องบินออกห่างๆหน่อยนะครับเราจะได้เห็นภาพชัดเจน เรากำลังจะโดนดูดเข้าไปด้วยเช่นกัน เป็นไงบ้างมันโดนดูดเข้าไปแล้วมันโดนดูดเข้าไปแล้วแล้วเรากำลังจะ เรากำลังจะ วิธีต่อไปนะครับวิธีที่สี่สิบเราจะให้สิ่งมีชีวิตที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกใบนี้นะครับมาช่วยเรานั่นคือ Nextbot นั่นเอง เราจะอัญเชิญ Nextbot ออกมา มาเลย Nextbot พอ Nextbot มาไล่เรานะครับเราจะให้ Nextbot ไปชนกับไอ้หมอนั่นมาหาผมหน่อย มาแล้ว <laughs> ขยี้มัน นี่โอ้ยเฮ้ยทำไมมันไหลอย่างนั้นน่ะ โดน Nextbot ชนทีเดียวตัวไหลเลยขออีกทีหนึ่งชนให้มันร่วงไปเลยนะเพื่อนชนมัน อ้า <laughs> แล้วทีนี้เราจะทำยังไงกับไอ้ Nextbot ดีละเนี่ย tripod มันโดนฆ่าตัวขาดไปแล้วน่ะช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยผมด้วย ไอ้ Nextbot ไล่ผม อย่าออกไปไม่เอาแล้วต่อไปนะครับวิธีที่สี่สิบเอ็ดนะครับคือการการใช้อุปกรณ์โบราณนะครับที่เรียกว่าคาตาเพามันจะใช้ได้จริงไหมเนี่ย <laughs> ไม่รู้เราก็ต้องลองดูนะครับ นี่นี่คือคาตาเพานะครับที่ต้องทำงานด้วยการ manual มากทำงานไงวะเนี่ย เราต้องดึงมันลงมาก่อน นี่ดึงลงมาเยี่ยมเราได้คาตาเพามาแล้วทีนี้เราก็ใส่เอ่อหินลงไปนะครับอ่านี่ครับนี่หินบ้านผม <laughs> หินบ้านผมชื่อว่า ที เอ็น ที ฮะ <laughs> ทีนี้เราก็ทำการทุกคนพร้อมแล้วยิงคาตาเพาไปเลย เอายิงไงวะ <laughs> มันยิงยังไงมันใช้ยังไง เอ่อยิงยิงยังไงคาตาเพายิงยังไงวะใช้ไม่เป็นนี่หรือเปล่า ยิงแล้ว ตู้มโอ้โหกว่าจะยิงได้เรียบร้อยถือว่าเดี้ยงไหมเนี่ย ถือว่าเดี้ยงแล้วกันขี้เกียจยิงแล้วมันยิงยากเกินคาตาเพาเนี่ยอย่าเอาไปใช้แล้วกันมันยากมากเลยและต่อไปนะครับเป็นวิธีที่สี่สิบสองนะครับเราจะใช้จิตวิญญาณนักซิ่งนะครับในการถล่มไอ้เจ้า tripod ตัวนั้นนะฮะนี่นะฮะนี่คือรถนักซิ่งของเรา <laughs> นี่คือ wheelchair นักซิ่งของเรานะครับ อ่าเราจะมานั่งเบาะตัวนี้ แล้วเราก็จะซิ่งใส่มันถล่มมันมาแล้ว นี่ไงขาแตกอยู่ขามันแตกอยู่นี่ไงเริ่มเลาะไปทีละขานะครับผมวิธีของเรามาแล้วฮะมาแล้วฮะวนวนมาวนมาโอ้ย นี่ใช้ wheelchair ฮะใช้ wheelchair ใช้ wheelchair ถล่มมันถล่มด้วย wheelchair เออเนี่ยฮะวิธีใช้ wheelchair ของเรา <laughs> โคตรเกรียนเลยทำไม part นี้มันเกรียนจังวะวิธีต่อไปวิธีที่สี่สิบสามนะครับเราแค่เพียงคลิกคลิกเดียวเท่านั้น เล็งไปที่หน้าของมันแล้วเราก็ เรียบร้อย easy ครับง่ายมากต่อไปวิธีที่สี่สิบสี่นะครับคือเอาเปียโนไปให้มันเล่น นี่เอาเปียโนไปเล่น เอาดนตรีไปเล่นสักหน่อยนะไอ้ tripod เอาดนตรีไปเล่น เอาเปียโนไปกินเอาเปียโนไปเล่นเป็นเล่นเปียโนเปียโนไปเล่นไปเล่นเปียโน เรียบร้อยง่ายมากต่อไปครับวิธีที่สี่สิบห้าคือการจับมันทุ่มนะครับเราแค่เพียงกดคลิกด้วยอุปกรณ์นี้ แล้วเราก็เหวี่ยงมันไปมา <laughs> แบบที่เราต้องการเหวี่ยงมันไปมา เอ้าแม่งจมจมแมปไปแล้วเนี่ยเฮ้ยอย่าเพิ่งดิยังเหวี่ยงไม่หนำใจเลยนี่ดึงดึงชิ้นส่วนมันมาเหวี่ยงเล่นนะครับ เฮ้ยมันกลับมันกลับมาแล้วเอามาเหวี่ยงเล่นไปนู่นเลยเพื่อนไปนู่นไปนี่ไปไหนดีไปไหนดี <laughs> tripod ไปไหนดีเพื่อน เออลงแบบอีกแล้วโอเค <laughs> ดูวิธีนี้ผ่านไปฮะและต่อไปนะครับวิธีที่สี่สิบหกนะครับต้องเป็นวิธีที่ต้องรวมพลังจากทุกคนทางบ้านด้วยนะครับทุกคนช่วยยกมือนะครับสองสองข้างขึ้นนะครับอ่าแล้วเราก็จะทำการชาร์จ บอล เก้เก้อ้าวนี่คือพลังจากทุกคนที่ส่งมาให้ฉัน อ้าว แม่งทะลุไปแล้วต้องไปใช้ใกล้ๆนิดนึง บอลเก้เก้ นี่โดนเต็มๆโอ้โหดูแตกโอ้โหโคตรแรงโอ้โหนี่คือพลังที่ทุกคนนะครับช่วยกันมอบให้ผมนั่นเอง พลังแห่งบอลเกงกีโอ้โหดูดิโคตรแรงแม่งแหลกแหลกกันเป็นผุยผงโอเควิธีต่อไปนะครับถ้ามีบอลเกงกีแล้วเราก็ต้องขาดสิ่งนี้ไปไม่ได้นะครับ นั่นก็คือ คาเม คาเม ยา หรือก็คือพลังขึ้นเตา กินเตากินเตาเมน และต่อไปนะครับวิธีที่สี่สิบแปดโอ้โหเราใกล้จบกันแล้วนะครับวิธีนี้ก็ง่ายๆนะครับเราแค่เพียงหนึ่งป๊อกขอแค่ป๊อกเดียว ป๊อก เรียบร้อยโอ้โหเกิดอาการแหลกขึ้นมาทันทีแล้วมันก็เริ่มจะสลายหายไปทีละนิดทีละหน่อยลาก่อนเจ้า tripod โอ้โหแม่งโคตรแหลกเลยตอนนี้โหแม่งโคตรแหลกเลยว่ะเราข้ามไปเลยแล้วกันถือว่าผ่านนะละอันวิธีนี้โอเคเรามาถึงวิธีเกือบสุดท้ายกันแล้วนะครับผมวิธีต่อไปเป็นวิธีที่สี่สิบเก้านั่นคือการสวมชุดเกราะไอรอนแมนนะครับตอนนี้เรากลายเป็นไอรอนแมนแล้วเราทำการกำจัดมันนะครับ เปรี้ยว ยิง ยิงไม่โดนเลยฉีดลำแสงปรีดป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 ีดนะฮะเรียบร้อย มันยังอยู่อีกเหรอทำไมเมื่อไหร่เราจะลงไปสักทีวะ เฮ้ยยังไงมันล่วงแล้ว ยิงลำแสงลำแสงมันยิงไม่โดนอ่ะ ต้องมายิงใกล้ๆนี่อัดแบบลูกซอง อัดแบบเต็มหน้า ฉีดลำแสงเรียบร้อยเดี้ยงโอ้โหง่ายดายไปวิธีต่อไปนะครับวิธีสุดท้ายโอเคนะครับแล้วต่อไปวิธีที่ห้าสิบวิธีสุดท้ายเป็นวิธีที่ บอกได้เลยว่าน่าจะง่ายที่สุดแล้วนะครับผมนั่นก็คือการที่เราไม่ต้องทำอะไรกับมันเลยนะครับปล่อยปล่อยให้มันเดินไปเดี๋ยวมันจะล้มเองนะครับผม นะครับทุกคนเราคอยดูเดี๋ยวมันจะเดินเออแล้วมันก็จะสะดุดล้มเองนะครับทุกคน เตรียมเตรียมรอดูได้ นี่นะครับนี่นี่เห็นไหมสะดุดขาล้มหน้าขมำกิ้งเรียบร้อยเรียบร้อยแล้วฮะทีนี้ tripod ตัวนี้ก็ <laughs> ก็จากไปเรียบร้อยแล้วนี่เห็นไหมผมไม่ได้ทำอะไรมาเลยนะผมแค่เรียกมันออกมาแล้วมันก็สะดุดล้มแล้วมันก็ตายไปนะครับ นี่ฮะนี่คือวิธีที่กำจัด tripod ง่ายที่สุดนะครับผมไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้นปล่อยให้มันเดินแล้วมันก็ล้มลงไปตายเอง <laughs> โอเค โอเคนะครับสำหรับวันนี้ห้าสิบวิธีการกำจัด tripod นะครับเราก็มีกันแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับโอ้ทุกคนจะสนุกกันนะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีฮะไปแล้วเจอกัน